สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ จัดให้แบบชัดๆ 8K ไม่มีการตัดต่อครับ กับทีเด็ดคันนี้นะ Isuzu ครับ FXZ 320นะ320 แรงม้าครับ กับ Gobeco SK 200 ครับ เดี๋ยว ให้เขาตักดินก่อน ดูทีเด็ดครับ เมื่อกี้ ควันดำปีวันนี้ผมจัดให้แบบชัดๆเลย 8K ครับ อากาศดีครับช่วงเย็นๆ วันนี้อากาศปลอดโปร่งครับดูฟ้าเป็นฟ้าครับเมฆเป็นเมฆ ให้ดูกันแบบชัดๆครับ 8K ไปเลย ทีเด็ดมาดูกัน ว่า สุดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อเนาะคันนี้ไม่แน่ใจว่า ควัน จะพุ่งไหม ให้ดูคันนี้ต่อครับ คลิปแบบชัดๆครับ คลิปนี้ผมไม่ตัดนะครับ อัพขึ้นเลยครับ 8K อีกคันก็มา เดี๋ยวเรารอคันนี้ออกตัวครับ เอาใจสายโหดของจริง อากาศเย็นสบายนะครับเนี่ย ฝนไม่ตกครับ แต่ดินนี่เปียกอยู่ โอเคนะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ